สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เพจที่นี่อ่างทองจะพาคุณผู้ชมนะครับได้มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวตำบลชัยฤทธิ์กันที่วัดชัยสิทธารามตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับวัดชัยสิทธารามเป็นวัดโบราณนะครับมีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และในสมัยอยุธยานะครับมีชื่อเดิมว่าวัดโกรกกรากและได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า ครับโบราณสถานที่สำคัญครับคือพระอุโบสถตั้งอยู่บนเนินดินขนาดใหญ่สูงประมาณ สอง เมตร ซึ่งคาดว่าเป็นพระอุโบสถเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งลักษณะสำคัญของพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ เป็นพระอุโบสถแบบมหาอุด ซึ่งภายในจะประดิษฐานพระพุทธรูปที่ชาวบ้านให้ความเคารพ นั่นคือหลวงพ่อดำ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ คุณผู้ชมสามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวตำบลชัยฤทธิ์กันได้นะครับ ที่วัดชัยสิทธาราม ตำบลชัยฤทธิ์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองครับ